อยากจะทำธุรกิจแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ไม่รู้ว่าจะขายสินค้าอะไร ให้คุณฟังข้อนี้โดยด่วนเลย หลายๆ คนที่ทักมาหาผมทักมาในแฟนเพจบอกว่าเขาอยากจะเริ่มต้นธุรกิจไม่รู้ว่าจะขายสินค้าอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ผมแนะนำเลยข้อที่1เลยคุณต้องดูว่าตัวคุณเนี่ยมีสิ่งไหนที่คุณถนัดและคุณมีความรู้ หรือสิ่งไหนก็ตามที่คุณทำและคุณรู้สึกมีความสุข อยากจะทำมัน ให้เอาสิ่งนี้มาเป็นธุรกิจ หรือถ้าเกิดคุณหาไม่เจอ คุณอยากจะขายของ ให้คุณไปดูเลยใน Facebook คุณไปติดตามในแฟนเพจที่เขาขายของต่างๆ ให้คุณลองไปดูว่าโอเคมีสินค้าอะไรที่น่าสนใจ สินค้าแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะถนัดพวกอาหารเสริม บางคนอาจจะเครื่องสำอาง บางคนอาจจะถนัดสินค้าแฟชั่น เพราะฉะนั้นแต่ละคนถนัดไม่เหมือนกัน แต่ให้คุณไปติดตามก่อน พวกเพจขายสินค้าต่างๆ เข้าไปอยู่ในกลุ่มต่างๆ ทำให้คุณมีไอเดียมากยิ่งขึ้น ทำให้คุณได้เห็นสินค้าในทุกๆวันว่า ตอนนี้เขาขายอะไร กระแสอะไรกำลังมาแรง กระแสอะไรกำลัง drop หรือไม่งั้นคุณก็เข้าไปใน Shopee Lazada ลองไปดูว่าร้านค้าที่เขาขายดีมีสินค้าอะไรบ้าง ไปหาข้อมูลในทุกๆที่ เพราะฉะนั้นมันทำให้คุณมีไอเดียมากยิ่งขึ้นทำให้คุณรู้ว่าสินค้าตอนนี้กระแสอะไรกำลังมา แล้วมันถนัดกับตัวเราหรือเปล่า ถ้าคุณรู้แล้วมันถนัดข้อที่ 2 คุณยังไม่ต้องลงทุนเยอะ คุณไปเป็นตัวแทนเขาก่อน หรือไปรับมาขายเล็กๆ น้อยๆ หรือไม่งั้นก็ทำ pre-order ไปเอารูปสินค้ามาโพสต์ขายก่อน หรือไปเอาสินค้าตัวอย่างมาทดลองขายก่อน ยังไม่ต้องลงทุนเยอะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี้ยมันถูกทางหรือเปล่า มันต้องมีการลองผิดลองถูกหลาย ๆ อย่าง ข้อที่ 3 ข้อสุดท้ายเลย ให้คุณทำต่อเนื่อง อย่าไปคิดว่าในทุกครั้งที่คุณทำจะต้องสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกเลย ไม่มีทางอ่ะ เพราะว่าคุณยังไม่มีประสบการณ์ คุณไม่มีความรู้ คุณยังไม่มีความเชี่ยวชาญ เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดไว้เลยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี้ยเป็นการสร้างประสบการณ์ให้กับตัวเอง เป็นการฝึกฝนตัวเอง ไม่ต้องไปกดดันอะไรกับตัวเองก็ต้องสำเร็จเท่านี้เท่านั้น ฝึกฝนตัวเองไปก่อน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณมีประสบการณ์มากยิ่งขึ้น คุณมีความเก่งมากยิ่งขึ้น คุณมีความเชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้น ความสำเร็จมันจะง่ายสำหรับคุณ ถ้าคุณเคยสำเร็จในสินค้า 1 ตัว สินค้าตัวอื่นๆ คุณก็สามารถที่จะทำได้เช่นกัน ผมเป็นกำลังใจให้ครับ เคแมน เด็กช่าง100 ล้าน